ผมสวัสดีครับ ทิต ภูหงษ์ตามเคยนะครับผมกับน้ำคิวแบนนะครับผมอุดมน้ำคิวแบนนะครับ วันนี้ พามาหาผึ้งยามมื้อแลงนะครับ หาผึ้งตอนเย็น แรงๆสีแรงๆนะครับคอยแรง ประมาณ6 โมงแลงนะครับ ไป นะครับเดี๋ยวไป นั่งเบิ้ง นะครับเบิ้งแม่ผึ้งก่อน กำลังออกครับ ช่วง แถวทิศ แถวบ้านทิต ภูหงษ์นะครับ เห็นแล้วครับ เห็นแม่มันบินแวบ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 เนี่ยบินลงมาเลยครับปลายมือนะครับ ฟึบฟึบเดี๋ยวเบิ้งอีกกันนะ นี่มาแล้วครับ เว็บเว็บอาจจะ ในกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับผมเพราะว่ามันตัวน้อยหน่อยน้อย นะครับ ผึ้งดินนะครับ นะครับเป็นสายมาครับเว็บแถวๆแสดงว่าอยู่แถวๆนี้นะครับนี่ บ่ไกลครับ เบิ้งเนี่ย มานั่งเบิ้งถือกมองแท้ครับบัดนี้ นะครับ <coughs> เลาะเบิ้งก่อนครับ เดี๋ยวยับมาเบิ้งมออีกครับผม นี่ ครับเว็บเว็บมา เว็บเว็บ นี่ ใส่นอ นี่มาอีกแล้วครับ บินลงแล้วครับ บ่ไกลครับบ่ไกล นะครับ ต้องอยู่แถวนี้นะครับผม เดี๋ยวติดโปง หาก่อนนะครับ โอ้นี่ครับนี่ครับเจอแล้วครับ นี่ครับ นี่ ได้ยินเสียงบ่ครับพี่น้อง นี่ครับเข้าไปนี่ นะครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้เบิ่งครับ ครับแม่นจริงๆครับ เข้าไปในนี้ครับผม ครับโอเคครับผม นี่ครับข้างนี้ครับ เจอครับ อยู่ใกล้ๆครับผม <laughs> นั่งถึกมองใกล้ๆครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ที่พงก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมื้อหน้ามาเอานะครับผมหาไว้ก่อน ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ภูหงษ์ด้วยนะครับ สำหรับ ใครที่เข้ามาชมก็ขอขอบคุณมากนะครับผม กลับบ้านครับ ค่ำละ ดีครับผม